สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไมซ์ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามอาลีอันส์อารีนา
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 15 ประตู เสีย 8 ประตู วันนี้บาเยิร์นมิวนิกภายใต้การทำทีมของกุนซือแวงซองกองปานี ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งต่อเนื่อง โดยเฉพาะผลงานในลีกที่ยังไม่แพ้ใคร และยึดตำแหน่งจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่น แม้เกมนี้จะขาดลุยส์ ดีอาซที่ติดโทษแบน รวมถึงยามานมูเซียล่าที่มีอาการบาดเจ็บ แต่ขุมกำลังโดยรวมยังจัดว่าพร้อมรบเต็มที่ แนวรุกยังมีแฮร์รี่เคนเป็นตัวความหวังหลักในการล่าประตู ผนึกกำลังกับเซิร์ช นาบรีและไมเคิล โอลิเซ่ที่พร้อมสร้างความอันตรายให้แนวรับคู่แข่งตลอดทั้งเกม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนไมซ์กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 18 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 0 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตู เสีย 8 ประตู วันนี้ไมซ์ทีมบ๊วยของตาราง ภายใต้การคุมทีมของอูสฟิชเชอร์ ยังคงอยู่ในช่วงผลงานตกต่ำอย่างหนัก เกมรับเสียประตูง่าย และเกมรุกแทบไม่สามารถสร้างโอกาสจบสกอร์ได้เป็นชิ้นเป็นอัน อีกทั้งสภาพทีมยังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายราย ส่งผลให้ตัวเลือกในการจัดทัพค่อนข้างจำกัด เกมนี้ต้องออกมาเยือนทีมจ่าฝูงถือเป็นงานหนักเกินต้าน และคงต้องเน้นเกมรับเป็นหลักเพื่อประคองสถานการณ์ให้ได้ดีที่สุด 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ บาเยิร์นมิวนิกจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยมานูเอล นอยเออร์ คอนราด ไลเมอร์ โยนาธาน ทา คิมมินแจ ทอม บิสชอฟ โยชูวา คิมมิก เลออน โกเรสกา ไมเคิล โอลิเซ่ เซิร์ช นาบรี และแฮร์รี่ เคน ไมซ์จะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดยดาเนียล บัต แดนนี่ ดาคอสตา อันเดรียส ฮันเช่ โอเซน มักซิม ไลช์ ซินวาน วิทเมอร์ ไคชูซาโนะ นาดีม อามิรี นิโคลัส เวราชนิก อานาวนอแดง อีแจซุง และเนลสัน ไวเปอร์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกชนะ 4 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 22 ประตู เสีย 4 ประตู เจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกมีผลงานเหนือกว่าทุกด้านทั้งคุณภาพนักเตะ ฟอร์มการเล่นและความมั่นใจ โดยเฉพาะเกมในบ้านที่แข็งแกร่งอย่างมาก ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนไมซ์ยังคงมีปัญหาหนักทั้งเกมรุกและเกมรับ มองว่าเกมนี้รูปเกมจะเป็นของบาเยิร์นแทบทั้งหมด และมีโอกาสยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกม เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นมิวนิกจะชนะอยู่ที่ 75% เปอร์เซ็นต์ที่ไมซ์จะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะไมซ์ไปด้วยสกอร์ 4-0
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเซลเฮิร์สปาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซ ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 4 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตู เสีย 5 ประตู วันนี้คริสตัลพาเลซภายใต้การคุมทีมของกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มค่อนข้างดี โดยเฉพาะผลงานเกมเยือนที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม แม้เกมเหย้าในลีกจะยังไม่สม่ำเสมอมากนัก แต่รูปแบบการเล่นมีความรัดกุม เกมรับเหนียวแน่นและมีเกมสวนกลับที่อันตราย สภาพทีมเกมนี้จะขาดผู้เล่นหลากหลายรายจากอาการบาดเจ็บ แต่แกนหลักที่เหลือยังสามารถทดแทนกันได้ดี การจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยมีชองฟิลิเป้เดเตต้าเป็นตัวความหวังในแดนหน้า และใช้ไดจิคามาดะกับเยเรมี่ปิโน่คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาดิโอลายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงจากการคว้าชัยชนะมาอย่างต่อเนื่องในทุกรายการ เกมรุกมีความหลากหลายและเฉียบคม แม้จะขาดมิดฟิลด์ตัวหลักบางรายจากอาการบาดเจ็บ แต่ขุมกำลังโดยรวมยังถือว่าแข็งแกร่ง การจัดทัพในเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์ยืนเป็นหน้าเป้าล่าตะข่าย และมีฟิลโฟเดน รายานแชกี้ และเยเรมีโดกู คอยสนับสนุนเกมรุกอยู่ด้านหลัง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ คริสตัลพาเลสจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดยดีนเฮนเดอร์สัน คริสริชาร์ด มักซองลาครัวส มาร์กเกอี นาธานีเอลคลาย อดัมวาตัน เจฟเฟอร์สันเลอมา ไทริกมิเชล ไดจิคามาดะ เยเรมีปิโน และชองฟิลิเป้มาเตตา แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยจานลุยจิ ดอนนารุมา มาเทอุส นูนเยส รูเบน ดิอาส ยอสโก กวาดิโอ นิโก โอเรลี แบร์นาโด ซินวา นิโก กอนซาเลส รายานแชกี้ ฟิลโฟเดน เยเรมี โดกู และเออร์ลิง ฮาแลนด์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านคริสตัลพาเลสชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตู เสีย 10 ประตู เจ้าถิ่นคริสตัลพาเลสกำลังเล่นด้วยความมั่นใจและมีเกมรับที่เหนียวแน่น ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้มีศักยภาพทีมและคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน เกมรุกมีความเฉียบคมและสามารถกดดันคู่แข่งได้ตลอดทั้งเกม แม้พาเลสจะสู้ได้ดีในบ้าน แต่รูปเกมโดยรวมยังมองว่าแมนซิตี้มีความแน่นอนมากกว่า และมีโอกาสบุกมาเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ เปอร์เซ็นต์ที่คริสตัลพาเลสจะชนะอยู่ที่ 25%เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะอยู่ที่ 50%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเอาชนะคริสตัลพาเลสไปด้วยสกอร์ 2-1
เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างสเปอร์ส คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม City Ground เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน Nottingham Forest ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 17 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ Nottingham Forest ภายใต้การคุมทีมของกุนซือชอนไดช์กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มการเล่นดูมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะเกมในบ้านที่มีความแข็งแกร่งและเล่นกันอย่างมีวินัย แม้จะมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย แต่แกนหลักที่เหลือยังสามารถทดแทนกันได้ดี ระบบการเล่นเน้นความรัดกุมในเกมรับ และอาศัยจังหวะสวนกลับที่รวดเร็ว เกมนี้พวกเขามองถึงอย่างน้อยหนึ่งแต้มเป็นเป้าหมาย และมีโอกาสลุ้นถึงชัยชนะ หากคู่แข่งพลาดง่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนสเปอร์สกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 11 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตู เสีย 9 ประตู วันนี้สเปอร์สภายใต้การทำทีมของกุนซือโทมัสแฟรงค์ ฟอร์มโดยรวมยังถือว่าแกว่งพอสมควร โดยเฉพาะปัญหานักเตะบาดเจ็บที่ส่งผลกระทบต่อทั้งเกมรับและเกมรุก ทำให้การเล่นขาดความต่อเนื่อง แม้ศักยภาพโดยรวมจะดูเหนือกว่าเจ้าบ้าน แต่การมาเยือนในเกมนี้ไม่ใช่งานง่าย ด้วยสภาพทีมที่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อย มีโอกาสเสียเปรียบในเรื่องความฟิตและความลงตัวของระบบ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ Nottingham Forest จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย มัตเซลส์ นิโคโล ซาวินา นิโคลา มิเลนโควิช โมราโต นิโก วิลเลียมส์ อิบราฮิม ซองการเร เอเลียต แอนเดอร์สัน โอมารี ฮัตชินสัน มอร์แกน กิฟส์ไวท์ แดน เอนดอย อีกอร์ เฮซุส สเปอร์สจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย กุเยลโม วิคาริโอ เปโดร ปอโร คริสเตียน โรเมโร เดวิน ดันโซ เชส สเปนส์ ลูคัส เบิร์กวอล ชาวเปายินยา โมฮัมเหม็ด คูดุส ซาวี ซิมมอนส์ วิลสง โอโดแบร์ ริชาลิสัน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้าน Nottingham Forest ชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตู เสีย 8 ประตู เจ้าถิ่น Nottingham Forest มีความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และสภาพความฟิตที่ดูพร้อมกว่า ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนสเปอร์สมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายตำแหน่ง ซึ่งส่งผลต่อความลงตัวของทีม มองว่าเกมนี้รูปเกมจะออกมาสูสี แต่ Forest มีโอกาสอาศัยความผิดพลาดของแนวรับทีมเยือนเบียดคว้าชัยได้ในที่สุด เปอร์เซ็นต์ที่ Nottingham Forest จะชนะอยู่ที่ 40%เปอร์เซ็นต์ที่ Spurs จะชนะอยู่ที่ 30%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 30%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า Nottingham Forest เปิดบ้านเอาชนะ Spurs ไปด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย แล้วสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ